เอาไงครับ
กินอะไรดี
กินอะไรครับ
ป๋า
ก็
ป๋า
หืม
ทำไม
กล่อง
อ๋อเขามีจุ่มเอออันเนี้ยจุ่มได้ 20 บาท
หนอ ได้เดี๋ยวไปจุ่ม
เราจะกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวไอเราเดินวนไปทางไอหมูกระทะหรือยัง
อ้ออย่างเดี๋ยวเดินกลับไปทางนู้นดีกว่าป่ะ
ป๋าจุ่มเก็บไปที่ตัวเล็กนะ
นี่ไง
ได้ได้ได้
ได้ไหม
โอ้
กางเกงยีนดูยาว ไม่แต่เอวเขาจะใส่ได้หรือเปล่าฉันไม่รู้ไง
ว่าป๋ากลับไปร้านเก็บไปที่ตัวเล็ก
แม่ ดูกางเกงก่อนเอาไหม
มันยาวหรือไม่เอาเอาไม่เอาเอาปะเอาปะ
ไปร้าน
ด้วยใบบล็อกอุลตร้าแมน ใช่
อ๋อกิบลี่โน
อันนี้เหรอ
อ้าวนี่หมีเนยไหมอันนี้ไม่ใช่หมีเนยอ๋อบัตเตอร์แบร์อ๋อ อันนี้เป็นพวงกุญแจหรืออะไรคะ อ๋อพวงกุญแจจุ่มม้วนเอาอะไร
อ๋อเนี่ยวันหยิบมาแล้วอุลตร้าแมน
เอาอะไรดีอ่ะ
เนี่ย มีตัวอะไรมั่ง
หรือว่าอันนี้เอาอะไรดีวะ หยิบอันนี้มาแล้วอะไร
อ่ะมา
เดี๋ยวนะอันนี้อะไรเนี่ยคายเบบี้ อ่ะ20กินนี้อันไหน
อ่าเหรอ
แต่อันนี้มีกี่ตัว
ตัวเดียวป่ะ
เออไม่มันไม่มีช้อยให้เลือกแบบนี้มันมีสี่
อ๋อเหรอเออไม่รู้
เอากินหลุดบ่อยจังอ่ะ
สามอันนะ ว่า ไปเปล่า
วันนี้มี
อ่ะเดี๋ยวไปแกะดู <laughs> ถ้าไม่น่าก็เดินกลับมาซื้อใหม่
นี่รถด่วน
อืม
อันนี้รถด่วนอันนี้ตั๊กแตน
เพราะว่านั่นก็น่ากินแน่นอนยักษ์นะ
ว้ายฉันก็กินรถด่วนตั๊กแตนเคยกิน
เล่นจะมัน
เอาเหรอ เอาอะไร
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 เอาว่าเอาอะไร
เอาไอ้หนอนยักษ์มา
อ๋อเอานี้เหรอ อันนี้เหรอ
อืม
อันนี้อะไรคะอ๋อนี่จิ้งหรีดอ๋ออ๋ออันนี้อันหนึ่งตัก เอากี่ตัก
ขายยังไงครับ
เดียว
เอา 20ก่อน เอามา20ก่อนลองดูก่อนไม่เคยกิน
ไม่เคยกินขอลองก่อน
เอาลองก่อน อ่าใส่ครับใส่
ได้เพราะไม่งั้นมันจะนั่นว่าต้องใส่
ว่าตั๊กแตนอะไรวะ
ได้ตั๊กแตนด้วยค่ะหนึ่งตัก รวม
รวมก็ได้ครับ
เอาตั๊กแตน เอาตักเดียวพอ เพราะเราไม่เคยกินพอแล้ว ใส่
ลองไหม
เดี๋ยวเราตั๊กแตนมาสิ
ลองดู
Grasshopper กินทุก นี่กินดูดิ
อ๋อ กรอบๆนะ
ลองกินลองอันเนี้ย
อืม
ปีใหม่
ตั๊กแตนจะกรอบๆหนอน
กินอะไรอ่ะ เฮ้ยเราไม่ได้ซื้อน้ำเลยอ่ะ
ง่ายเดี๋ยวไปนั่งกิน
มาลองชิมตัวอ้วนอ้วน ลองดู อร่อยไหม
เอออร่อยเลย
อร่อยไหม
ต้องชิมก่อน
นายเหมือนที่อยู่ในถังที่บ้านเราปะ
<laughs> ไม่เหมือน โอ้ยนี่มี กินสนใจไหม
อีกแล้ว
เออคล้ายๆเลโก้
แล้วมาดูไหม เอาเลโก้ไปต่อไหม ต่อหน้ามืดเลยนะ
น่าจุ่มสกิบดี้กินมีไหม
อืม
เอาไอ้ตัวมูน
มี20 3 กล่อง50เลยค่ะ
อืมเอาอันไหน เอามูลใช่ไหม
อืม ตบเลยนะ
อโย
กล่องละ20 3 กล่อง50เลยค่ะ
อ๋อมันติดยาง มูลใช่ไหม โอ้อุลตร้าแมนก็มี
ได้ค่ะ
ไหนอุลตร้าแมน
นี่อุลตร้าแมน
อ๋อนั่นอุลตร้าแมนฉัน
มีคลายเบบี้ด้วย
ด้านนี้จะ2 กล่อง150ได้นะคะ
อืม
เอาอีกป่ะ เอาว่ากินว่าเลือกไปกินเราจะมากินหนอน
อืม
ตั๊กแตนมันจอดอยู่
ดูก่อนได้นะคะ
มาริโอเลย
มาริโอ
ใช่
เอาตัวใหญ่หรือตัวเล็กเอามาริโอเหรอ
ใช่วันเอาอะไรไหม
อ้าว
ไม่เอาใช่ไหม
ถ้าประกอบให้กินเป็นกินประกอบ
เลือกถูกมาเนี่ย
ไอ้ถุงมาช่วยถือ เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อน้ำ
เท่าไหร่ มี20ไหม
อ๋อมี
เดี๋ยว
อ่ะ20 บาท
ดูก่อนได้นะคะ
เดี๋ยวนะ
ลองบีบได้ค่ะ
เดี๋ยวมีเหรียญเดี๋ยวมีเหรียญ10 บาทแป๊บนึง โทษให้
สามกล่อง50เลยกล่องเดียว20
อืม
โอเค3 4 5 ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเค ครับ ไป
เอ๊ะต้อง
มาแกะกล่องจุ่มกันดีกว่า
ใช้ชินดูจะหงายหลังอ่ะ
อ๋อ
กินดูจะหงายหลัง
พื้นมันเอียง
นั่งบนเนินไง หรือกินจะมานั่งฝั่ง
เอียงมั้ง
หรือกินจะมานั่งฝั่งหมาม้า
นั่งตรงนี้ก็ได้
มาแกะกล่องจุ่ม
ของใคร
ของคิน อาคินแกะให้ป๊าป๊าหน่อย
จุ่มตลาดนัดไหม
แกะให้หน่อย เดินเดิน
ป้าแกะของป้า
ตรงนู้นก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูไอ้ก๋วยเตี๋ยวปลา
อ๋อ
เป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อโอเค
ตายแล้วเร็วไปหน่อย เพราะจริงจะให้ไปกินตรงโน้น ลวกไปแล้ว
ไม่เป็นไร เดินเดิน
ให้เฉลยไหมป้าได้
หยิบมาเลยหยิบมาเลยหยิบออกมาเลย
ตามปู
อ๋อเหรอ
เออ
เดินเดินโอ้ปลาได้กล้ามปู
โอเคเธอเน้นหมา
สวัสดีครับเด้อเด้อผมคือสัตว์ประหลาด
อันนี้ของหมา
อ๋อสัตว์ประหลาดตัวนี้ มาเป็นไรหมีเนยเปล่า มีอะไรอุลตร้าแมนอ๋อมีแบเรียลด้วยนะ
นั่นเฉลยไหม
งาน Skibidi ไหม
ตอนนี้ได้บอสใหญ่
โอ้ย
เราได้ตัวนี้ตลอดเลยอ่ะ
lucky จริงๆไง
คือได้ตัวแบบบอสใหญ่เนี่ยบอสใหญ่ ตัวนี้คือ
ได้ตัวนี้ตลอดเลย
อ๋อ
ไม่ตัวนี้คือบอสใหญ่ มาตัวนี้บอสใหญ่ตัวนั้นบอสใหญ่
อ๋อ โอ้ยนี่มัน secret นี่คิน ได้ตัว secret มา
จริงเหรอเขาบอกเหรอว่า secret
นี่ไงนี่ไง นี่ไงมีพวกตัวเล็กอ้วนเดียวดิ
มีตัวเล็กอย่างเดียวเลย
นี่ได้ secret มา
ซึ่งคือจะคือตัวบอส
นี่อะไรมาม่า เส้นเล็กหมูน้ำตก เด ไทยตะนาวศรีและประเพณีกินข้าวห่อ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ปรบมือดังๆให้กับชุดการแสดงของเราอีกครั้งหนึ่งครับผม นะครับ
เชิญสนุกกันต่อ
ต่อเลยครับ
ใส่ใจฉันเลยไม่สน คนไม่มีหัวใจไม่เกี่ยวว่าเธอจะรวยหรือจน
และวันนี้ก็ได้นำผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น และตลอดจนบุคลากร อยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบลสวนผึ้ง ภายใต้การนำของท่านจ่าสิบเอกอารามอินฉาย
ครับวันนี้ครับมากันเยอะเลยครับสำหรับทางด้านไทยรามันนะครับ
ชุดต่อไปครับพบกับ พี่น้องชาวไทยจีน นำโดยทางด้าน เทศบาลตำบลบ้านช่องป่าหวาย วันนี้มาในเรื่องของ เครื่องแต่งกายของไทยจีน และพบกับทางด้านสิงโต นำโดยท่านนายกจักรวุฒิสาทองอ่อน และก็ท่านรองนายก
ท่านเลขา วันนี้ครับพร้อมกับทางด้านสมาชิกเทศบาล สวนผึ้งเทศบาลป่าหวาย นะครับตอนนี้ครับก็เป็นพี่น้องไทยยวนนะครับนำโดยทางด้านเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านช่องป่าหวายนำโดยท่านนายกจากภวุตาธนากร หรือท่านนายกบอย และริ้วขบวนครับ เป็นธง ชาติไทยและก็ธง72พรรษา ตลอดจนตุง นะครับที่ถือมานะครับเป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องไทยยวน เสื้อก็จะเป็นเสื้อหม้อห้อม นะครับกางเกงสี ดำ วันนี้ครับก็ส่วนใหญ่จะใช้บุคลากรเจ้าหน้าที่จาก องค์การบริหารส่วนตำบล
เคยเก็บหัวใจเอาไว้ตั้งโดนเลยยังบ่มีผู้ใดมาหักสิมีไฟบ่ที่อยากรู้จักมาหักกัน ตั้งแต่เกิดมาจากท้องอีแม่จนว่าเป็นสาวตาเทบานก็ถามว่ายามใดสิเอาผัว พวกเขาแต่งงานกันเบิดแล้วบ่อยากคือเด้บ่อยากมีสภาพตอน บ่อยากคือเด้บ่อยากคือว่าตอนนี้อยากอยู่น้ำอยากสิมีผู้ใดมาอยู่ข้างกันสิมีผู้ใดมายืนเคียงใจอยากแค่บอกกับฝ่ายเป็นคนได้ ตายจะตายหา โอ้โห ใหญ่ๆมาเที่ยวมาหรือเปล่า
ก็คงจะปิดท้ายนะครับริ้วขบวนนะครับ สุดท้ายเลยนะครับตอนนี้ชุดกำนันผู้ใหญ่บ้านรู้สึกจะปิดท้ายหมดเลย ครับตอนนี้ครับก็เป็นริ้วขบวนสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นริ้วขบวนของพี่น้องไทยยวน แล้วก็เรียนเชิญครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับไปพบกับพิธีเปิด งาน ประเพณีไทยตะนาวศรีครั้งที่ 15 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ครับผม
เดี๋ยวไปซื้อขนมเอาเลย
ไม่ต้องเยอะนะเอาก็รวมแล้ววันนั้นเอาหนอนเนี่ย
เอา
โคล่าข้างบนนะ หนอนไม่ต้องเยอะ
ไม่อยากกินเลย
จากกันมานาน
ด้วยประสบการณ์10 กว่าปีน้องเก๋หมูย่างเกาหลีต้นตำรับเจ้าธรรมดาน้ำจิ้มรสเด็ด
พอยัง
ไป
อะไรไหม
ย่างเกาหลี
กินเอา finger ไหม
ตรงนี้ราคาเริ่มต้นชุดละ39 บาท39 บาทเท่านั้นรับประทานกันได้ทั้งครอบครัวหรือจะสั่งชุดพิเศษชุดจัมโบ้เราก็จัดให้ บาทเงินถูกใจถูกหลักอนามัยด้วยน้ำจิ้มสูตรสมุนไพรรสเด็ดที่พิสูจน์ได้อร่อยจริงๆน้องเก๋หมูย่างเกาหลีต้นตำรับของกินอยู่ตรงนี้ราคาเริ่มต้นเพียงชุดละ39
อันนี้โค้กไม่กิน
อร่อยได้ทั้งครอบครัวสั่งกี่ชุดก็ได้หรือจะสั่งชุดพิเศษชุดใหญ่เราเต็มที่เต็มใจให้บริการต้นตำรับหมูย่างเกาหลีที่ทุกท่านคุ้นเคยกันดี10 กว่าปีที่บริการกันมาน้องเก๋หมูย่างเกาหลีน้องเก๋หมูย่างเกาหลีน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรสมุนไพรเปิดบริการอยู่ตรงนี้ที่นี่ชุดละ39 บาทอร่อยได้ทั้งครอบครัวชุดละ39 บาทเท่านั้นความอร่อยที่กล้ารับประกันการันตีน้องเก๋หมูย่างเกาหลีขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทั้งหญิงและชายที่เดิน
ไอ้สีฟ้าเนี่ย
เข้ามาแวะกินและชิมน้ำจิ้ม
สองชิ้นพอ
สองชิ้น
ไม่เอาเยอะ
ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร ที่นี่ตรงนี้เจ้าเดียวขอท้าพิสูจน์ว่าอร่อยจริง
ก็
รู้จักกันมานานด้วยประสบการณ์10 กว่าปีน้องเก๋หมูย่างเกาหลีต้นตำรับ เจ้าตำราน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรสมุนไพรน้องเก๋หมูย่างเกาหลีมาเปิดบริการที่นี่ตรงนี้ราคาเริ่มต้นชุดละ39 บาท39 บาทเท่านั้นรับประทานกันได้ทั้งครอบครัวหรือจะสั่งชุดพิเศษชุดจัมโบ้เราก็จัดให้
เอาอยู่แล้วเดี๋ยวหยิบให้
ถูกปากถูกเงินถูกใจถูกหลักอนามัยด้วยน้ำจิ้มสูตรสมุนไพรรสเด็ดที่พิสูจน์ได้อร่อยจริงๆน้องเก๋หมูย่างเกาหลีต้นตำรับของ
เดี๋ยวนิ้วเอาที่นิ้วออก เอากินรับของรับของลูก กินดีอร่อย กินไหม
รู้จักกันมานานด้วยประสบการณ์10 กว่าปีน้องเก๋หมูย่างเกาหลีต้นตำรับเจ้า
โอ้
ก
ตำราน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรสมุนไพรน้องเก๋หมูย่างเกาหลีมาเปิดบริการที่นี่ตรงนี้ราคาเริ่มต้นชุดละ39
็ ระวังรถแม่รถแม่ เดี๋ยว
บาท39 บาทเท่านั้นรับประทานกันได้ทั้งครอบครัวหรือจะสั่งชุดพิเศษชุดจัมโบ้เราก็จัดให้ถูกปากถูกเงินถูกใจถูกหลักอนามัยด้วยน้ำจิ้มสูตรสมุนไพรรสเด็ดที่พิสูจน์ได้อร่อยจริงๆน้องเก๋หมูย่างเกาหลีต้นตำรับของจริงอยู่ตรง
มันติดกัน เออต้องเข้าอย่างนี้ ไม่เอาใช่ไหม ไม่เอาค่ะ ป่ะ อ๋อมีลำไยวันที่ 8